วาตารุเอนโดย้ายไหมสื่อยันทีมร่วมพรีเมียร์ลีกสนคว้าตัว เดลิเมลสื่ออังกฤษเผยว่าวาตารุเอนโด มิดฟิลด์ทีมลิเวอร์พูลมีโอกาสลงสนามมากขึ้น กว่าที่เป็นอยู่กับหงแดงลิเวอร์พูลเนื่องจากฟูแล่มให้ความสนใจจะเซ็นสัญญา เอนโดขุนพลทีมชาติญี่ปุ่น ถูกเจอร์เกนคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลคนก่อน ดึงตัวมาจากสตุตการ์ดให้รับบทบาทหมายเลขหกและเขากลายเป็นขวัญใจสาวกเดอะคอปในเวลาไม่นานนักกระนั้นก็ดีหลังจากที่อาร์เนอร์สล็อตเข้ามาคุมทีมหงแดง แทนที่ของกุนซือชาวดอยช์อนาคตของดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปี ก็พลิกผันไปในทางลบ เนื่องจากผู้จัดการทีมชาวดัชหันมาปั้นไรอันกราเฟนแบร์กให้รับบทบาทหมายเลขหกได้อย่างยอดเยี่ยม จนส่งผลให้สตาร์ชาวเมืองปลาดิบเป็นได้แค่ตัวสำรองเท่านั้น ต่อจากกรณีดังกล่าวเอนโดเคยเผยกับสื่อว่าพร้อมต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่ง หลังจากสล็อตแสดงความชัดเจน